ในปีคริสต์ศักราชที่ 1931 เดือนกันยายน วันที่ 23 มีข่าวดังครึกโครมไปทั่วทั้งประเทศจีน จนขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์หลายฉบับ คือข่าวการฟ้องหย่าจักรพรรดิปูยีของพระมเหสีซู่เฟย สำหรับคนทั่วไป การแยกกันอยู่แบบเงียบๆ หรือการหย่าร้างถือเป็นเรื่องธรรมดา แต่การหย่าร้างระหว่างจักรพรรดิกับพระมเหสีกลับเป็นเรื่องสะเทือนเลื่อนลั่นของสังคมจีน ถึงแม้ประเทศจีนในเวลานั้นจะเป็นยุคสาธารณรัฐแล้วก็ตาม แต่บรรดาศักดิ์และกฎเกณฑ์ในสังคมก็ยังคงเคร่งครัดเหมือนเดิม เมื่อมีการหย่าร้างจึงเป็นข่าวใหญ่ เนื่องจากที่ผ่านมาในประวัติศาสตร์ราชวงศ์จีน มีแต่จักรพรรดิที่ปลดฮองเฮาหรือพระสนม ไม่มีพระสนมขอหย่าจักรพรรดิ และสะเทือนความรู้สึกยิ่งขึ้นไปอีกเมื่อพี่ชายของพระมเหสีได้เขียนจดหมายลงหนังสือพิมพ์ประณามน้องสาวของตนว่าไม่สำนึกในบุญคุณบุรพกษัตริย์แห่งราชวงศ์ชิงที่ปกป้องตระกูลมาถึง200กว่าปีไม่คิดถึงหน้าตาของบรรพบุรุษที่เป็นขุนนางผู้ใหญ่ระดับหนึ่งมาหลายชั่วคนทางด้านพระมเหสีก็ได้เขียนบทความโต้ตอบกลับพี่ชายของตัวเองบนหน้าหนังสือพิมพ์เช่นกันบทความของพระมเหสีได้อ้างถึงข้อกฎหมายของสาธารณรัฐประชาชนจีนเกี่ยวกับสิทธิของสตรีที่จะหย่าร้างกับสามีและอธิบายถึงความสัมพันธ์ของพระมเหสีกับพระสวามีว่าร้างรามานานเท่าไหร่แล้วเรื่องราวของพระมเหสีที่เป็นข่าวบนหน้าหนังสือพิมพ์เรียกความสนใจของคนทั่วทั้งแผ่นดินเรียกได้ว่าเป็นพระมเหสีคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ฟ้องหย่ากับฮ่องเต้และชนะคดีความฟ้องหย่าในครั้งนั้นจนกระทั่งกลายเป็นคำกล่าวว่านี่คือการปฏิวัติแห่งพระมเหสีมีดสั้น ถึงแม้ราชสำนักชิงจะไม่ได้มีอำนาจปกครองประเทศนับตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปีคริสต์ศักราชที่ 1911 และต่อมาจักรพรรดิถูกขับออกจากวังหลวงเมืองปักกิ่งจนต้องย้ายไปพำนักในเมืองเทียนจินแต่ราชสำนักก็ยังได้รับการยกย่องนับถือจากสังคมอยู่เมื่อตอนที่จักรพรรดิปูยีทรงอภิเษกสมรสกับพระนางหวานหลงฮองเฮารัฐบาลจีนได้ถวายเงินจำนวนมากเพื่อให้ราชสำนักจัดงานอภิเษกและเฉลิมฉลองทั่วทั้งกรุงปักกิ่ง รูปร่างหน้าตาของพระสนมซู่เฟยเหวินซิ่วอาจงดงามสู้พระนางหวานหลงฮองเฮาไม่ได้ในตอนแรกเมื่อจักรพรรดิปูยีทรงทอดพระเนตรรูปสตรีที่ถูกส่งมาถวายให้ทรงคัดเลือกพระองค์ทรงคัดเลือกเหวินซิ่วก่อนแต่แผนการของหลงหยวนบิดาของหวานหลงและพระนางตัวคังไทเฟยพระมเหสีในจักรพรรดิกวางซุยที่ทรงโปรดพระนางหวานหลงมากกว่าเหวินซิ่วเนื่องจากพระนางหวานหลงมีใบหน้างดงามกว่า ด้วยเหตุนี้จึงได้วางแผนสับเปลี่ยนผู้ที่จะมารับตำแหน่งฮองเฮา กล่าวกันว่าหลงหยวนนั้นถวายเงินมากถึง 200,000 ตำลึงทอง เพื่อที่บุตรสาวตนจะได้ตำแหน่งฮองเฮา เหวินซิ่วเองก็รู้ว่าตนเองจริงๆแล้วได้รับพิจารณาจากจักรพรรดิปูยี เลือกให้เป็นฮองเฮาก่อน แต่สุดท้ายผู้ที่ได้รับตำแหน่งฮองเฮากลับกลายเป็นพระนางหวานหลง หลังจากการคัดเลือกในครั้งนั้น ชะตาชีวิตของสตรีทั้งสองก็เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล พระมเหสีซู่เฟยเหวินซิ่วจากสกุลเอ๋อเออเต๋อเทอประสูติในปีคริสต์ศักราชที่ 1909 เดือนธันวาคม วันที่ 20 เป็นบุตรสาวของตวนกง เลขานุการกรมวัง ขุนนางเชื้อสายมองโก สังกัดกองธงเหลืองขลิบ มารดาตระกูลเจียง เชื้อสายฮั่น หลังบิดาเสียชีวิต มารดาก็พาย้ายไปอยู่ย่านตลาดดอกไม้ของเมืองปักกิ่ง ใช้ชีวิตเรียบง่ายธรรมดาตามประสาชาวบ้านทั่วไป เมื่ออายุ 8 ปี มารดาก็ส่งเข้าโรงเรียน เหวินซิ่วเรียนเก่งมากทางด้านภาษา วาดรูป จนถึงคณิตศาสตร์ ในปีคริสต์ศักราชที่ 1921 จักรพรรดิปูยีพระชนมายุ 16 พรรษา เข้าสู่วัยที่จะอภิเษกสมรสตามราชประเพณี ในเวลานั้นราชวงศ์ชิงสละอำนาจการปกครองไปแล้ว แต่รัฐบาลจีนในยุคสาธารณรัฐยังคงถวายพระเกียรติดังเดิม ในปีคริสต์ศักราชที่ 1922 ราชสำนักชิงจัดให้มีการคัดเลือกนางใน อาผู้ชายซึ่งเป็นน้องชายคนที่ 5 ของบิดาเหวินซิ่ว เห็นเป็นโอกาสที่ดีที่หลานสาวของตนจะได้มีบุญวาสนา จึงได้ส่งรูปภาพของเหวินซิ่วเข้าร่วมคัดเลือกเพื่อถวายตัวเป็นพระสนม แม้ว่าหน้าตาของพระนางจะไม่ได้งดงาม แต่ด้วยเชื้อสายชาติตระกูล ตลอดจนการศึกษาที่หาได้ยากสำหรับสตรียุคนั้น รูปของเหวินซิ่วจึงถูกคัดเลือกผ่านกรมวัง ไปจนถึงเหล่าพระสนมในรัชกาลก่อน และเหล่าเชื้อพระวงศ์ ในที่สุด รูปภาพของเหวินซิ่วก็ผ่านการพิจารณา จนกระทั่งถวายไปยังจักรพรรดิปูยีเพื่อให้ทรงคัดเลือก สุดท้ายด้วยความเห็นชอบของเหล่าพระมเหสีวังหลัง ที่ดูแลอภิบาลจักรพรรดิปูยี จึงมีสตรีที่ได้รับคัดเลือก2คน คือหวานหลง จากสกุลกัวปู้หลัว วัย 18 ปี บุตรสาวของหลงหยวน เจ้ากรมวังขุนนางระดับหนึ่ง ได้รับการแต่งตั้งเป็นฮองเฮา และเหวินซิ่ว จากสกุลเอ๋อเออเต๋อเทอ วัย 13 ปี ได้รับแต่งตั้งเป็นพระมเหสีซู่เฟย หลังจากเหวินซิ่วได้รับคัดเลือกให้เข้ามาเป็นฝ่ายใน ชีวิตครอบครัวของนางก็ดีขึ้น แม้ว่าจะไม่เคยพบกับจักรพรรดิปูยีมาก่อน แต่จักรพรรดิปูยีก็ทรงเมตตาให้กรมวังจัดการหาที่อยู่ที่ดีขึ้น ให้กับมารดาและครอบครัวของนาง โดยพระราชทานบ้านพักให้อยู่ใกล้กับพระราชวัง บริเวณประตูตี้อันเหมิน ทิศใต้ของทะเลสาบโฮ่ไห่ ชีวิตในวังของพระมเหสีซู่เฟยดำเนินไปอย่างเรียบง่ายไม่ลำบากลำบนแม้จะเปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นเวลาหลายปีแต่ด้วยสัญญาที่ทำกับรัฐบาลสาธารณรัฐที่จะถวายพระเกียรติจักรพรรดิตลอดจนเชื้อพระวงศ์ดังเดิมทำให้ราชสำนักยังคงดำรงอยู่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายตำแหน่งต่างๆในวังก็ไม่ได้ถูกยกเลิกที่ประทับก็สามารถประทับได้ทั้งพระราชวังหลวงและพระราชวังฤดูร้อนอี้เหอหยวนโดยรัฐบาลออกค่าดูแลรักษาวังให้ชีวิตในวังอาจจะเงียบเหงาไปบ้างแต่ก็สุขสงบดีตามอัตภาพ หวันหลงฮองเฮามาจากตระกูลสูงกว่ามีความเป็นตะวันตกนิยมงานเลี้ยงสังสรรค์ชอบออกงานสังคมและสนับสนุนความคิดที่ว่าสามีควรมีภรรยาเดียวส่วนพระมเหสีซู่เฟยแม้จะมาจากตระกูลที่ด้อยกว่าแต่ก็ได้รับการศึกษาเป็นอย่างดีพระนางเป็นคนเงียบๆชอบใช้ชีวิตอยู่กับการศึกษาพระนางเชื่อว่าทุกคนมีสิทธิแสวงหาความเท่าเทียมและไขว่คว้าความสุขของตนแม้แต่ตัวพระนางที่เป็นพระมเหสีในพระราชวังทรงใช้ชีวิตเช่นนี้ในวังเป็นเวลา2 ปี จนกระทั่งในปีค.ศ. ที่ 1924 ได้เกิดการปฏิวัติขึ้นในกรุงปักกิ่งโดยนายพลเฟิงยู่เสียงรัฐบาลเดิมที่เคยสนับสนุนราชสำนักและราชวงศ์ถูกถอดถอนออกหมด ในปีค.ศ. ที่ 1924 เดือนพฤศจิกายนวันที่ 5 จักรพรรดิปูยีและเชื้อพระวงศ์ถูกขับออกจากพระราชวังต้องห้ามพร้อมกับยกเลิกสิทธิพิเศษที่ถวายแก่จักรพรรดิและราชวงศ์ที่เคยทำไว้เมื่อ 13 ปีก่อนจักรพรรดิจะต้องเป็นสามัญชนไม่มีการถวายพระเกียรติอีกต่อไป เงินรายปีที่รัฐบาลเคยถวายจะถูกลดลงจะต้องออกจากพระราชวังทันทีโดยสามารถเลือกที่พำนักได้ตามอัธยาศัยสุสานหลวงของบุรพกษัตริย์จะได้รับการบวงสรวงและดูแลโดยรัฐบาลทรัพย์สินพระมหากษัตริย์จะตกเป็นของแผ่นดินทั้งหมด จักรพรรดิปูยีพระนางหวานหลงและพระสนมซู่เฟยรวมถึงข้าราชสำนักจำเป็นต้องออกจากพระราชวังต้องห้ามอันเป็นที่ประทับของจักรพรรดิแผ่นดินจีนมาหลายร้อยปีนายพลเฝิงยู่เสียงอนุญาตให้จักรพรรดิปูยีขนของมีค่าออกไปได้ตามพระประสงค์ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต ชีวิตใหม่นอกวังอาจไม่ได้เลวร้ายอะไรนักแต่ก็คงเทียบไม่ได้กับการอยู่ในวังหลวง พระมเหสีซู่เฟยเขียนจดหมายไปหาเหวินฉี่ลูกพี่ลูกน้องของตนว่าก่อนฮ่องเต้จะถูกขับไล่ออกจากวังหลวงพระองค์เคยตรัสว่าไม่ทรงยินดีที่จะเป็นสามัญชนในสาธารณรัฐ ครั้งนั้นน้องได้ซ่อนมีดไว้ในแขนเสื้อเพราะน้องตัดสินใจแล้วว่าหากเกิดอะไรขึ้นน้องพร้อมจะตายพร้อมกับฮ่องเต้ทุกเวลา ความใจเด็ดของพระมเหสีในครั้งนั้นทำให้ได้รับฉายาว่าเตาเฟย แปลว่าพระมเหสีมีดสั้น เป็นการแสดงให้เห็นถึงความรักของเหวินซิ่วที่มีต่อพระสวามี